จะเป็นยังไงถ้าผมพาไปดู 5 อันดับนาฬิกาที่โคตรแพงของเออร์ลิงเบล Haaland และผมอยากจะบอกว่านาฬิกาของเขาแต่ละเรือนสามารถซื้อบ้านได้เลยนะหลังใหญ่ๆเลย ถ้าชาติหน้ามีจริงขอให้ลูกช้างเกิดเป็นนักบอลได้เถอะและนาฬิกาแต่ละเรือนของเด็กยักษ์ Haaland จะโหดขนาดไหนไม่ต้องรอช้าไปดู มาเริ่มกันที่อันดับ 5 กับ Rolex Daytona Ice Blue Dial เรือนนี้ราคาเบาๆ พอจับต้องได้ 138,000 US ดอลลาร์หรือตีเป็นเงินไทย 4,852,632 บาท โคตรแพง แล้วก็มาต่อที่อันดับ 4 กับ Patek Philippe Nautilus Blue Dial และราคาเรือนนี้ก็เบาๆอยู่ที่ 140,000 US ดอลลาร์หรือตีเป็นเงินไทย 4,925,270 บาท แล้วก็มาต่อกันที่อันดับที่ 3 นะครับ เรือนนี้สวยมากนะ Rolex Daytona Eye of the Tiger และเรือนนี้อยู่ที่ราคา 300,000 US ดอลลาร์นะครับผมหรือตีเป็นเงินไทย 10 551,600 บาท โอ้โห ซื้อบ้านได้หนึ่งหลังใหญ่ ๆ เลย แล้วก็มาต่อที่อันดับ 2 กับ Audemars Piguet Royal Oak Salmon Dial และเรือนนี้ก็มีราคาอยู่ที่ 300,000 US ดอลลาร์นะครับผมหรือตีเป็นเงินไทย 10 551,600 บาท พอๆกับเรือนที่แล้วเลย แล้วก็มาถึงอันดับหนึ่งนะครับผมกับ Audemars Piguet Royal Oak Jumbo Extra Thin Yellow Sunburst Dial โอ้โห ชื่อยาวจัง และเรือนนี้มีราคาอยู่ที่ 350,000 US ดอลลาร์คือโคตรแพงหรือตีเป็นเงินไทย 12 ล้าน3 6 0 0 0 แพงจริง ๆ และข้อมูลทั้งหมดในคลิปนี้มาจากขอบคุณมากนะจ๊ะ และที่ต้องขอบคุณมากกว่านั้นคือผู้ติดตามของผมทุกคนนะครับผมและนี่คือผู้ติดตาม 5 คนในวันนี้นะ ขอบคุณมากๆนะจ๊ะยินดีต้อนรับนะ แล้วหวังว่าทุกคนจะชอบคอนเทนต์แบบนี้นะครับผมและไม่ต้องกลัวทุกคอมเมนต์ของเพื่อนๆผมอ่านเสมอมีอะไรเพิ่มเติมยังไงได้ก็เทสอะไรเพิ่มเติม อยากได้นาฬิกาของนักเตะคนไหนต่อ พิมพ์มานะจ๊ะ